เราก็จะดูข้างบนเป็นหลักว่าเฮ้ยสรุปเราอยากได้เงินบำนาญหรือเงินก้อนนะครับแล้วก็เราจ่ายเงินไหวไหมจ่ายค่าเบี้ยไหวไหมนะครับความคุ้มครองต้องการไหมต้องการหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง nr.insurance นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในรายการแบบ101นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษนะครับที่จะพูดถึงการเลือกแบบประกันชีวิตนะครับแบบเน้นเงินออมนะครับ ก็คือผมเนี่ยก็ได้ทำแบบการเลือกแบบประกันชีวิตแบบเน้นความคุ้มครองไปแล้วนะครับทีนี้ก็เราก็จะมาดูกันว่าแบบที่เน้นเงินออมเนี่ย เลือกแบบไหนดีนะครับก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็จะมีแบบสะสมทรัพย์กับแบบ บำนาญบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมมาย้อนกลับมาทำนะครับก็คือมันผ่านไปแล้ว ไอ้สำหรับซีรีส์แบบ101เนี่ยมันก็แบบจบไปสักพักหนึ่งแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันยังขาดอยู่ก็เลยย้อนกลับมา พูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจประกันชีวิตแบบเน้นเงินออมนะครับ ก็แบบประกันแบบเน้นเงินออมเนี่ยครับก็จะมีอยู่2แบบประกันด้วยกันนะครับก็จะมีแบบบำนาญนะครับกับแบบสะสมทรัพย์นะครับก็ มันก็จะมีความต่างกันนะครับแบบผมก็ทำตารางสรุปมาให้แล้วเดี๋ยวผมอธิบายประกอบนะครับว่ามันต่างกันประมาณไหนนะครับแบบบำนาญเนี่ยเราก็จะแบบจุดประสงค์เนี่ยเราเพื่อทำเพื่อรับเงินบำนาญนะครับหลังเกษียณนะครับหลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้ว นะครับเราก็จะรับเงินบำนาญนะครับส่วนแบบสะสมทรัพย์เนี่ย เราต้องการแบบสะสมเงินนะครับ เพื่อที่จะให้แบบมันออกมาเป็นเงินก้อนนะครับรวมถึงมันจะมีความคุ้มครองชีวิตอยู่ด้วยนะครับประมาณหนึ่งนะครับสำหรับแบบสะสมทรัพย์แต่แบบบำนาญเนี่ยความคุ้มครองเนี่ยน้อยมากน้อยที่สุดเลยคือสมมุติเราจ่ายเบี้ย 100,000 อย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบแสนนิดๆในปีแรกนะครับในปีที่2เราจ่ายไปอีกแสนใช่ไหมมันก็จะ 200,000 นิดๆมันก็จะเยอะกว่าเงินที่เราจ่ายไปอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าแบบสะสมทรัพย์บางทีเราก็ได้ประมาณสักเป็นเท่าอยู่นะฮะจากเงินที่จ่ายนะครับในปีแรกๆนะครับ มันก็จะมีเหมือนกันในแบบที่ ความคุ้มครองน้อยมากๆนะครับอย่างเช่นจ่าย 100,000 ได้แสนนิดมันก็จะมีเหมือนกันแต่ก็เป็นบางแบบนะครับโดยส่วนใหญ่ที่เจอก็ จะเป็นหลักเท่านะครับของเงินที่จ่ายในปีแรกนะครับ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเขียนว่ามากกว่าแบบบำนาญนะครับ รูปแบบของเงินคืนนะครับแบบประกันแบบบำนาญเนี่ยเวลาเราคืนออกมานะครับเราก็จะคืนเป็นเงินบำนาญ นะครับ เงินบำนาญเนี่ยก็คือเงินรายงวดนะครับหลังจากที่เราเกษียณอายุเนี่ยแบบประกันแบบบำนาญจะคืนมาเป็นรายงวดนะครับเป็นปีปีนะครับให้มาสม่ำเสมอทุกปีทุกปีนะครับส่วนแบบประกันแบบสะสมทรัพย์เนี่ยในระหว่างสัญญาเนี่ยอาจจะมีเงินคืนบ้างก็จริงนะครับแต่ว่าสิ้นสุดสัญญามาเป็นเงินก้อนมันก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับจะแตกต่างกันพอสมควรถ้าเราต้องการได้เงินแบบบำนาญรายงวดนะครับก็ต้องเลือกแบบบำนาญนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการ เงินก้อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาไปบริหารจัดการเองนะครับก็เป็นแบบสะสมทรัพย์นะครับถามว่าสะสมทรัพย์เนี่ยใช้วางแผนการเกษียณอายุได้หรือเปล่านะครับ ก็ได้เหมือนกันแต่มันจะมาเป็นเงินก้อนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง เลือกดูว่าเฮ้ยเราอยากได้เงินก้อนหรือเราอยากได้เงินบำนาญนะครับ ระยะเวลาการจ่ายเบี้ยเนี่ยแบบบำนาญเนี่ยผมเขียนว่าจนกว่าจะเกษียณนะครับซึ่ง ก็อาจจะไม่ถูกต้องนักเพราะว่ามันก็มีแบบที่จ่ายสั้นๆอยู่อย่างเช่น5ปีอะไรเงี้ยครับจ่าย5ปีแล้วก็ หลังจากที่เราเกษียณเราก็จะมีเงินบำนาญมาให้แต่ผมเห็นความเห็นส่วนตัวนะครับก็คือตอนที่เราซื้อครับถ้าเราจ่ายปีเดียวครับแล้วแบบกรมธรรม์มันต้องจ่ายหลังจากที่เราเกษียณไปจนถึงอายุ80ปี85ปีอะไรเงี้ยครับเงินบำนาญมันจะน้อยมากครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราเลือกแบบที่มันจ่ายไปจนเกษียณได้ดีกว่านะครับเงินบำนาญมันก็จะแบบมีพอสมควรในการที่แบบเราจะเอามาใช้หลังจากเกษียณจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องความพร้อมในการจ่ายเบี้ยเนี่ยก็สำคัญในการแบบซื้อแบบประกันชีวิตแบบบำนาญนะฮะ ส่วนแบบสะสมทรัพย์เนี่ยเราก็แบบที่เราทราบกันอยู่มันก็จะมีแบบระยะสั้นถึงระยะปานกลางนะครับในการจ่ายเบี้ยนะครับ ระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยแบบบำนาญเนี่ยครับมันจะคุ้มครองแบบยาวไปเลย 80-85 ปีนะครับแต่คุ้มครองในที่นี้นะครับทุนประกันเนี่ยน้อยนะฮะแต่ว่าคุ้มครองเงินบำนาญเนี่ยเขาก็จะจ่ายไปจนถึง 80-85 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นระยะเวลาของที่ยาวนานนะครับส่วนแบบสะสมทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นแค่ช่วงเดียวครับอย่างเช่น แบบที่เราอาจจะคุ้นชินแบบ 5/15 15/25 15/20 อะไรเงี้ยครับ ไอตัวเลขตัวหลังเนี่ยก็คือจำนวนปีที่เขาจะคุ้มครองนะครับก็ อย่างเช่น 5/15 ก็คือแค่15ปีนะครับหลังจากนั้นจบสัญญาก็คือเขาก็จะคืนเงินมาให้เรานะครับ เป็นเงินแบบตามที่เขากำหนดในสัญญา นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับในการประเมินนะครับเราก็จะดูถึงเรื่องลดหย่อนภาษีนะครับแบบสะสมทรัพย์เนี่ยมันก็จะได้แค่ 100,000 บาทนะครับ รวมประกันสุขภาพด้วยนะฮะได้ 100,000 บาทนะครับส่วนแบบบำนาญเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนเพิ่มมานะครับก็คือ ไม่เกิน 15% ของรายได้แล้วก็ไม่เกิน 200,000 บาทแต่ว่าไอ้ตรงค่าใช้จ่ายตรงส่วนไอ้ค่าลดหย่อนส่วนของบำนาญเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในหมวดเดียวกับ SSF RMF Provident Fund พวกนี้นะครับก็ต้อง ดูดีๆว่าเราซื้อได้เท่าไหร่นะครับก็ต้องคำนวณดีๆนะครับ ก็ถ้าภาษีถ้าใครใช้แบบประกันชีวิตแบบปกติเต็มแล้วเนี่ยก็อาจจะมาเลือกแบบบำนาญก็ได้นะครับเพราะว่ามันลดหย่อนส่วนเพิ่มได้อยู่อะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกวิธีการประเมิน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าคือโดยปกติแล้วอ่ะคือถ้าสมมติว่าไม่มีประเด็นเรื่องภาษีเลยเราก็จะดูข้างบนเป็นหลักว่าเฮ้ยสรุปเราอยากได้เงินบำนาญหรือเงินก้อนนะครับแล้วก็เราจ่ายเงินไหวไหมจ่ายค่าเบี้ยไหวไหมนะครับความคุ้มครองต้องการไหมต้องการหรือเปล่านะครับหลักๆก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องแบบประกันเนี่ยผมอยากจะ เสริมนิดนึงก็คือทำไว้แล้วนะครับมีในคลิปเนี่ยก็มีทำไว้ให้ดู แล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับเรื่องแบบประกันแบบบำนาญกับแบบประกันแบบสะสมทรัพย์นะครับก็มีแบบลงรายละเอียดไว้ให้ว่าแบบประกัน มีหน้าตาเป็นยังไงทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับส่วนการเลือกประกันชีวิต ที่แบบเน้นความคุ้มครองนะครับก็เป็นคลิปที่แล้วนะครับของซีรีส์แบบ101นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เช่นกันนะครับก็ วันนี้ก็สั้นๆนะครับเอามาเป็นให้ดูเป็นแนวทางว่าเนี่ยเราจะเลือกยังไงดีนะครับ โดยแต่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าคือจริงๆแบบบำนาญเนี่ยมันเป็นแบบที่เราก็ไม่ค่อยได้ ซื้อกันเท่าไหร่ถ้าเรายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงประกันชีวิตส่วนแรกเต็มจำนวนนะฮะ ก็มักจะไปซื้อกันหลังจากที่แบบเรา เริ่มรายได้เยอะนะครับหรือว่าอาจจะใกล้ๆเกษียณก็อาจจะเริ่มมองมันอะไรครับโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นประกันชีวิตรูปแบบหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ดีมากๆในการวางแผนเกษียณนะครับ ในสภาวะการลงทุนที่ มันขาดทุนอย่างเช่นช่วงเวลานี้เป็นต้นนะครับช่วงเวลาที่ มันเป็นตลาดหุ้นไม่ดีอะไรเงี้ยครับไอตัวเงินบำนาญเนี่ยครับแต่ละงวดที่แบบเขาจ่ายเรามาเนี่ย มันทำให้เราสามารถใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ก็เป็นแบบที่ค่อนข้างจะสนับสนุนให้ศึกษาดูเช่นกันนะครับส่วนแบบสะสมทรัพย์เนี่ย ก็ลองดูว่าถ้าใครอยากได้เงินก้อนเนี่ยครับ ก็ลองพิจารณาแบบสะสมทรัพย์ดูแต่ว่าเงื่อนไขก็คือนะครับทั้งสองแบบเลยเงื่อนไขก็คืออันดับแรกถามตัวเองก่อนเราต้องการทุนประกันชีวิตหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูอีกทีนึงนะครับลิงก์นะครับสำหรับคลิป คำนวณทุนประกันนู่นนี่นะครับก็สามารถกลับย้อนกลับไปดูได้นะครับ ความรู้มันจะแน่นๆนิดนึงนะครับถ้าดูช่องนี้เยอะนะครับในเรื่องประกันชีวิตนะครับสำหรับวันนี้คลิปเนี่ยมันก็จะสั้นๆประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็ ยังไงฝากติดตามช่องNR Insurance ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ